ยัง ก๋วยเตี๋ยวสองชามยังไม่ย่อยเลย
ยังอยู่นะ
ยัง <laughs> อยู่ยังอยู่
ผมหมดไปตั้งแต่สะพานปูนเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยนี่
เนี่ย เป็นไส้
โอ้โหตลาด โอ้โหโคตรตลาดเลยดีกว่าเงี้ย
ไปจอดข้างในนะ
ดูดิ ใหญ่มาก
จอดไหนเนี่ย
นี่เขาเข้าไปข้างในเลยเหรอ โห
ไหนมี
ต้นหอม
มีต้นหอมข้าวโพดเผือกค่ะอะไรดีคะ
เอาต้นหอมครับ
เคยทำเอาไว้นะที่เคยสั่งไว้ ต้นหอมอย่างเดียวนะ
ต้นหอมครับต้นหอมกล่องหนึ่ง
บ้านได้แล้ว หมดแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวใกล้จะเปิดฝายังครับเนี่ย
2 วันไงถ้าวันนี้หมดแล้ววันนี้ไม่มีเวลา
ขอดูตอนเปิดฝาได้ป่ะ โอ้โห ควันกุ่น
แดงแล้วก็ไม่อร่อย
โอ้ยนี่
เนี่ย เป็นไส้หน้าต้นหอมนะ
ต้นหอม ควันกุ่นๆเลยนะ แล้วไอ้นี้อะไรฮะไอ้ฝานี้
เหมือนกันครับตอนนี้
ต้นหอมเหมือนกัน
ครับผม
โอ้โห นี่ควันกุ่นๆเลยนะดูใกล้ๆอย่างนี้ขนมครกขนมครก นะครับขนมครกโบราณ
เอาข้าวโพดนะคะข้าวโพด
เนี่ยร้านเนี้ยขายดีที่สุดในวัดใหญ่
เหรอ ขายวันละกี่หม้อฮะขายวันละกี่ครก
พูดอะไรอายเขาบ้างนะพี่
ก็มันมีร้านเดียวทั้งวัด
นะ ขายยังไงก็ไม่เกิน4ครก
ใช่ครับ
ขายวันละไม่เกิน4ครก
ครับมีแค่4 เตา
เพราะมันมีแค่4ครก โอ้โหสุดยอดขายดีมาก ไส้หน้าไหนขายดีสุดครับขนมครกเนี่ย
หน้าต้นหอมจะขาย
หน้าต้นหอมใช่ป่ะ
ต้นหอมใส่
มันเป็นอะไรมันเป็น คือผมก็กินแต่หน้าต้นหอมแล้วกินเป็น <laughs> มันเป็นหน้าโบราณมาต้นหอม
หน้าโบราณ
ใช่ไหมก็คือหน้าแรกเลยใช่ไหมของขนมครกต่อไปก็เป็นเผือกเป็นข้าวโพดเลยมาเนาะ นี่มีหน้าไข่ด้วยนะเนี่ยมีโอ้โหมีไข่ด้วยไข่นกกระทาใช่ไหมฮะ
นี่เป็นไข่กระทะ
นะอยู่ที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะ นี่ขนมครกนี่ ขนมครกวัดใหญ่นะฮะเนี่ย ครกวัดใหญ่ เรามาถึงวัดใหญ่กันเลยนะฮะวันนี้กี่โลไม่รู้ เอาละเดี๋ยวไปกินกับพักพวกกัน ขอบคุณครับ เอาละ เอาละ ขนมครกวัดใหญ่นะ
อ่าอัดน้ำยาหน้าบ้านกับในแถมฟรีให้ในครัวให้อย่างเดียวครับในบ้าน
ได้ไหมลอง
เอาเลยพี่ตามสบายเลยครับ
ไม่ได้ทำครับ
ยัง
ถ้าจะให้ทำก็
ก๋วยเตี๋ยวสองชามยังไม่ย่อยเลย
ได้ครับ
ยังอยู่นะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่
ขึ้นอยู่กับลูกบ้านมากกว่าเพราะว่าบางที
ผมหมดไปตั้งแต่สะพานปูนเมื่อกี้
เราพ่นน้ำยาแล้วมันก็แบบทำให้เจ้าของบ้าน ต้องแบบว่าต้องออกมาข้างนอก
ขนมครกนะ
จริงๆถ้าไม่โควิดคนจะเยอะกว่านี้นะ
เนาะ
ใช่ในช่วงโควิดมีคนเริ่มหรือว่ามันตั้งเที่ยงแล้ววะ
หน้าบ้านกับในครัวอย่างเดียว
คนอาจจะ
ตลาดเขาใหญ่เนาะ
ก็
ใช่ครับปกติคนจะเยอะกว่านี้พี่
จะดีกว่าครับเพราะว่า คือปกติ คือผมก็อยู่ใน
เป็นตลาดกึ่งน้ำไม่เจอแต่ตอนเย็นคนคงมานั่งแถวนี้กันเยอะเนาะ
หมู่บ้านนี่แหละก็พอดีว่าปลวกมันขึ้น หน้าบ้านก็เลยแบบว่า
อากาศน่าจะดีพี่ตอนเย็น
ก็เลยแบบ
เนาะ
ว่าจะจ้างเขาฉีดแต่ทีนี้มันก็แพงเหลือเกินมัน4,000 กว่าบาทก็เลย4,000 5,000ก็เลยบอกว่าทำเองเลยดีกว่า